ZTV.
อีซี่คาร์ ผู้ให้บริการ Car Subscription โดยคนไทย เพื่อคนไทยภายใต้กลุ่มไทยรุ่งกรุ๊ป ผู้มีประสบการณ์อุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศไทยยาวนานเกือบ 6 ทศวรรษ แถลงภาพรวมความสำเร็จในปีที่ผ่านมากับการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ ตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย และทำให้มีรถยนต์ส่วนตัวสะดวกขึ้นมาก ตามนิยามง่ายครบจบ ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนไปจากค่านิยมเดิม โดยในปี 2564 มีจำนวนสมาชิกกว่า 200 ราย มูลค่ารวมกว่า 200 ล้านบาท ในปีนี้พร้อมตั้งเป้าการเป็นเบอร์หนึ่ง โดยคาดว่ายอดการเป็นสมาชิกจะเติบโตกว่า 500% มีจำนวนสมาชิกมากกว่า 1,200 ราย และพร้อมนำเสนอบริการใหม่ รวมถึงแผนการตลาดเชิงรุก ที่จะสร้างกระแสให้ Easy Car กลายเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการออกรถของคนยุคใหม่ บริการของ Easy Car จะทำให้ลูกค้าได้รับประโยชน์มากขึ้น โดยสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายได้อย่างชัดเจน และหมดความกังวลใจ เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้รถสาธารณะ หรือการเช่าซื้อรถยนต์ และยังเพียบพร้อมไปด้วยมาตรฐานการบริการ และการรับรองจากบริษัทที่ได้รับการยอมรับในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์ เพื่อไปสู่อิสรภาพใหม่ของการมีรถ